ยูเครนทำแสบถล่มคลังน้ำมันTU-95 TU-160วอดวาย 4 วันแล้วเผาคลังน้ำมันยังดับไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับประจำวันที่ 12 มกราคม 2568 ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ดูเหมือนช่วงนี้มีการโจมตีอย่างหนักมากอย่างหนึ่งนั่นก็คือสงครามการใช้โดรนนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันเสาร์ที่ 11 มกราคมนี่แหละครับมันมีการรายงานการโจมตีตอบโต้กันไปมาระหว่างโดรนของรัสเซียกับยูเครนมาเริ่มที่ทางฝั่งของยูเครนกันก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานนี่แหละครับมันมีรายงานนะครับว่า โดรนของยูเครนนั้นก็มีการไปบุกไปโจมตีหลายเมืองหลายภูมิภาคของรัสเซียนะครับซึ่งตามรายงานของสื่อโซเชียลนี่แหละครับสื่อซึ่งดูเหมือนว่าออนไลน์ใกล้ชิดพื้นที่เกาะติดพื้นที่มากที่สุดในปัจจุบันนั้นมันมีรายงานการโจมตีตั้งแต่เช้าเมื่อวานแล้วนะครับที่เมืองโนโวลอสซิสนะครับและก็ที่เมือง ซาลาตอฟนะครับโวโรเนสนะครับลิเปตรวมถึงเมืองบางเมืองในภูมิภาคคัสโดดาซึ่งความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันมีทั้งการไปโจมตีคลังน้ำมันคลังแสงคลังอาวุธนี่แหละครับซึ่งการโจมตีนั้นความเสียหายมันอาจจะยังมองไม่เห็น แต่ที่เห็นก็คือสัญญาณการเตือนภัยที่มันเกิดขึ้นในเมืองต่างๆนี่แหละครับเรียกได้ว่าสัญญาณเตือนภัยที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งรัสเซียเองก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแหละครับสร้างความเดือดร้อน ท่านผู้ฟังครับขณะเดียวกันมันก็มีรายงานในค่ำ ในช่วงเช้าตรู่วันเดียวกันนี่แหละครับมันก็มีรายงานนะครับว่ารัสเซียนั้นก็มีการใช้โดรนซาเอต จำนวนถึง74ลำนะครับ และก็โดรนล่อประเภทต่างๆยิงจาก4ทิศทางเข้ามาในพื้นที่ยูเครนซึ่งเมื่อเวลา 9 นาฬิกานี่แหละครับทางฝั่งของกองทัพอากาศยูเครนนั้นก็รายงานนะครับว่าสามารถทำลาย ยาน UAV ซาเอตของรัสเซียที่ยิงเข้ามานั้นได้จำนวนถึง47ลำจากทั้งหมด74ลำซึ่งเศษซากโดรนนี่แหละครับมันก็ตกลงสู่พื้นที่นะครับทำให้เกิดความเสียหายใน7ภูมิภาคของยูเครนนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของอาคารสถาบันบ้านเรือนบุคคลยานพาหนะนี่นะครับแต่ที่มันดีหน่อยก็คือมันไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บเสียหายไม่มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาถึงตอนค่ำคืนวันที่ 11 เมื่อคืนนี่แหละครับช่วงคืน 11 จนถึง 12 นี่แหละครับมันก็มีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนนั้นบินไกลอีกครั้งหนึ่งไปครั้งนี้บินไกลถึง 1,300 กิโลเมตรไปถึงโน่นเลยครับคลังน้ำมันซึ่งถือว่าเป็นสถานีหรือว่าโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของรัสเซียที่โรงกลั่นน้ำมันทาเนโก้นะครับในตาตาสถานครับตาตาสถานก็ เลย มอสโกไปทางด้านตะวันออกระยะทางที่ 1,300 กิโลเมตรที่โดนบินไกลไปเมื่อวานนี้เลยครับมันก็เลยทำให้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ซึ่งเป็นโรงงานน้ำมันแปรรูปที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนนั้นถูกทำลายดูเหมือนว่ามันมีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับจากวิดีโอของสื่อโซเชียลท้องถิ่นนี่เลยครับมันแชร์ออกกันมานะครับแสดงให้เห็นนะความไฟที่มันลอยขึ้นมาจากบริเวณดังกล่าวเพราะฉะนั้นโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้เนี่ยครับที่มันมีความสำคัญ เพราะว่ามันเป็นโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่แปรรูปน้ำมันได้มากถึง16ล้านตันต่อปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันเคยถูกโดรนโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในช่วง กลางปี 2024 ก็คือปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งมันทำให้หน่วยประมวลผลหลักได้รับความเสียหายแต่ก็มันยังดีที่มันสามารถ ลื้อฟื้นกลับขึ้นมาได้เพราะว่าบางโรงกลั่นน้ำมันบางแห่งนี่แหละครับมันต้องปิดตัวไปอันเนื่องมาจากมันไม่สามารถหาอะไหล่อุปกรณ์มาซ่อมแซมได้เพราะว่าการ sanction ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันบินไกลไปทำลายโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่ตาตาสถานนี่แหละครับมันมองเห็นเลยนะครับว่ายุทธศาสตร์ของ ยูเครนนั้นยังต้องการที่จะไปทำลายในพวกโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันนี่แหละครับซึ่งมันเป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นเชื้อเพลิงสำหรับที่รัสเซียจะใช้เครื่องบินต่างๆนะครับขนขีปนาวุธมาโจมตียูเครนเพราะนั้น การไปโจมตีทั้งคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับปี 2025 นี่แหละครับเราจะได้เห็นความวอดวายของทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันของรัสเซียต่อไปท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำคัญที่ดูเหมือนว่ามันยังเป็นส่งผลกระทบต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้วันที่ 12 เหตุการณ์ที่ว่าก็คือเหตุการณ์ที่มันมีการรายงานว่าโดรนของยูเครนนี่แหละครับไปทำลายโรงกลั่นน้ำมันสำรองที่เมืองแองเกลท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 8 มกราคมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับวันที่ 12 แล้วนะครับ 4 วันหลังการโจมตีคลังน้ำมันแห่งนี้นะครับคลังน้ำมันสำรองแห่งนี้ดูเหมือนว่าเปลวไฟยังไม่สงบนะครับยังมีรายงานว่าเพลิงนั้นยังลุกโหมอย่างหนักและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆก่อนหน้านี้ภาพถ่ายดาวเทียมก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอนี่แหละครับเราจะเห็นชัดเจนว่า4ถังหน่วยแรกนี่แหละครับมันถูกทำลายดำอยู่ในพื้นที่ขณะเดียวกันอีกจำนวนที่เหลืออีก42ถังนี่แหละครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังรอการวอดวายต่อไปท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่เกิดขึ้นที่ โรงจัดเก็บน้ำมันหรือว่าคลังน้ำมันคริสตัลในเมืองแองเกลนี่แหละครับในภูมิภาคซาราตอฟก็จะอยู่เลยลอสตอฟลอนดอนออกมาทางด้านตะวันออกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่กองทัพโดรนยูเครนโจมตีอยู่ในปัจจุบันการไปโจมตีครั้งนี้ก็คือไปโจมตีคลังน้ำมันสำรองซึ่งถือว่าเป็นแหล่งจ่ายเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินของฐานทัพอากาศเชิงยุทธศาสตร์แองเกล 2 ของรัสเซียซึ่งสนามบินแห่งนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ห่างจากคลังน้ำมันประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรียกได้ว่ารัศมีของเพลิงนี่แหละครับ 8 กิโลเมตรนั้นมันก็มองเห็นเลยนะครับว่าสนามบินแองเกล 2 นั้นมันก็มีความใกล้เคียงเกือบจะวอดวายไปด้วยเหมือนกัน ถ้าเผื่อถังน้ำมันอีกเกือบ4ที่เหลืออีก 40 กว่าถังนี่แหละครับ ถ้ามันลุกโหมกระพือขึ้นพร้อมกันท่านผู้ฟังครับ สนามบินแองเกล 2 นั้นถือว่าเป็นสนามบินทางยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพอากาศรัสเซีย การโจมตีทุกครั้งที่มีการโจมตีขนาดใหญ่ มันก็จะมีการขึ้นบินจากสนามบินแห่งนี้นะครับเป็นประจำสำคัญ เพราะว่าสนามบินแห่งนี้ถือว่าเป็นสนามบินทางยุทธศาสตร์ มีเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียประจำการที่สนามบินแห่งนี้ที่สำคัญมันก็มีตู 95 MS แล้วก็ตู 160 ซึ่งการใช้งานนี่แหละครับรัสเซียก็จะมีการใช้งานตู 95 MS เป็นประจำจากสนามบินแห่งนี้ เพราะว่าระยะทางที่มันใกล้ ยูเครนนี่แหละครับประมาณ 500 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการขึ้นบินจากสนามบินแห่งนี้นี่นะครับมันสามารถบรรทุกขีปนาวุธ KLS 101 ได้จำนวนอาจจะ 8 ถึง 12 ลูก เพราะถ้าเผื่อบินมาจากสนามบินที่มันไกลกว่านี้ อย่างเช่นสนามบินโอเลนยานี่แหละครับโอเลนยาระยะทางมัน 1,800 กิโลเมตร เพราะนั้นการบรรทุกขีปนาวุธมามันอาจจะลำบากอาจจะได้จำนวนน้อยอาจจะได้แค่2 ถึง 4 ลูกเท่านั้นเอง เพราะนั้น ฐานทัพอากาศหรือว่าฐานทัพที่เองเกล 2 มันจึงเป็นฐานทัพสำคัญ สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าฐานทัพรวมถึงเครื่องบิน 2 แบบที่ประจำการอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือคลังน้ำมัน การที่คลังน้ำมันที่ถูกโจมตีและเพลิงยังลุกไหม้ไม่หมดนี่แหละครับ มันก่อผลกระทบสำคัญอย่างแน่นอนให้กับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียทั้งสองรุ่น ท่านผู้ฟังครับ การที่ถังน้ำมันทั้งสองถังทั้งสองทั้งคลังนี่แหละครับ 46 ถังที่มันกำลังอยู่ในเปลวเพลิงปัจจุบันนี้เลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ยูเครนนั้นไม่ต้องการให้รัสเซียเนี่ยครับสามารถใช้อากาศยานได้ เพราะฉะนั้นการไปโจมตีคลังน้ำมันนี่แหละครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เครื่องบินโจมตีนี่แหละครับลดปริมาณลดความถี่ในการโจมตีลง เดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละครับรัสเซียใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์โจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครน3 ครั้งเฉลี่ยมันก็คือประมาณ เกือบ อาทิตย์กว่าๆจะมีการโจมตีครั้งหนึ่ง10 วันประมาณ10 วันนี่แหละครับจะมีการโจมตีขนาดใหญ่ครั้งหนึ่งในเดือนมกราคมนี่แหละครับยังไม่มีปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ซึ่งคาดหมายนะครับว่า รัสเซียอาจจะต้องเปิดปฏิบัติการโจมตีขนาดใหญ่ในช่วงนี้นี่แหละครับแต่การที่ยูเครนบินไปทำลายใช้โดรนบินไปทำลาย ในเรื่องคลังน้ำมันสำรองที่เองเกลนี่แหละครับมันจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญของ รัสเซียในการที่จะโจมตีครั้งใหญ่ครั้งต่อไปเพราะว่าการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งต่อไปถ้าเปิดสนามบินที่แองเกล2มันไม่สามารถปฏิบัติการได้อันเนื่องมาจากว่าคลังน้ำมันนี่แหละครับมันได้รับความเสียหายเพราะนั้นจำนวนขีปนาวุธการใช้งานถ้าเผื่อจะขึ้นบินจาก KH เครื่องบินตู 95MS โดยใช้ KH-101 นี่แหละครับมันก็จะลดปริมาณลงอย่างมากเพราะว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีขนาดใหญ่ มันจะมีขีปนาวุธ KH-101 ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของ ตู 95MS นี่แหละครับเป็นจำนวนปริมาณมากเกินครึ่งหนึ่งของขีปนาวุธที่ยิงเข้าไปซึ่งทุกครั้งที่มีการยิงเข้าไปมันก็จะมี KH-101 นี่แหละครับเป็นหลักแล้วก็จะแซมด้วยคาลิบมั่งอิสคันเดอร์บ้างนะครับคินซานบ้างแต่หลักๆมันก็จะมี KH-101 ที่ขึ้น มาพร้อมกับเครื่องบินตู 95MS เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่สนามบินแองเกล2ต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่คลังน้ำมันคริสตัลคลังน้ำมันสำรองของเครื่องบินต่างๆเหล่านี้นะครับมันได้รับความเสียหายมันจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญท่านผู้ฟังครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่คลังน้ำมันคริสตัล ที่เมืองแองเกลซึ่งดูเหมือนว่ามันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดพิเศษที่มีการใช้งานกับตู 160 นั่นก็คือน้ำมัน ชนิดพิเศษก็คือน้ำมัน T8V นี่นะครับน้ำมัน T8V นั้นถือเป็นน้ำมันพิเศษที่ใช้งานเฉพาะเครื่องบินตู 160 เท่านั้นการที่คลังน้ำมันแห่งนี้และมีน้ำมันพิเศษ T8B นี่แหละครับถูกทำลายหรือว่าถูกเผาไหม้นี่แหละครับมันกลายเป็นอุปสรรคสำคัญให้เครื่องบินตู 160 ในภูมิภาคสนามบินแองกิล2นี่แหละครับอาจจะต้องหยุดปฏิบัติการโจมตีเพราะว่าน้ำมันซึ่งมันไม่เหมือนใครและเป็นน้ำมันพิเศษที่มีความหนาแน่นสูงนี่แหละครับไม่มีทั่วไปมีเฉพาะที่คลังน้ำมันคริสตัลเท่านั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับผลกระทบชัดเจนเลยตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตู 160 ตู 95MS ที่ขึ้นบินจากสนามบินแองเกล2นี่แหละครับมันอาจจะลดบทบาทลงไปจนกว่าจะสามารถหาน้ำมันมาใช้งานหาน้ำมันมาสำรองใช้งานนี่แหละครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับว่าคลังน้ำมันคริสตัลที่แองเกลนี่มันดับหรือไม่เพราะรายงานล่าสุดมันก็ยังมีเพลิงเผาไหม้อยู่ในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ